นะคะที่ Central Pinklao ก็ถือว่าเป็น ห้า ปีที่เรียกว่ามีสาขาเพิ่มขึ้นแบบจำแทบไม่หมดแล้วตอนนี้ว่ามีสาขาอะไรกันบ้างนะคะ
อยู่อยู่มานานที่รถเมล์แบบว่าไม่ หมายถึงว่าแบบ
อยู่มานาน
ลูกค้ารักลูกค้ารักลูกค้ารักเออแบบประทับใจอะไรกับที่นี่บ้างคะถึงแบบว่าอยู่กันนานเป็นพันธมิตรกันนานขนาดนี้
คือจริงๆก่อนที่เราจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ที่เนี่ยเรามีการเข้ามาทดลองก่อนเพราะด้วยความที่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าคลินิกเยอะแล้วมันก็จะมีทั้งแบบที่เราอ่านข่าวมีดีบ้างไม่ดีบ้างมีแบบไม่มาตรฐานบ้างอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราต้องลองจากตัวเราเองก่อนว่าทุกอย่างโอเคประทับใจจริงๆไหมพอเข้ามาจริงๆนะคะตอนทำทรีทเมนต์ที่แรกเราต้องลองว่าเอ้ยมันดีกับเราพอใช้แล้วมันเห็นผลมันดีเราก็เลยตกลงตัดสินใจว่าโอเคงั้นหนูเป็นพรีเซนเตอร์ให้ก็ได้ค่ะ
จ้ะ
อย่างพี่รถเมย์แต่คนไม่เชื่อว่าเราลูกสองแต่หุ่นเราดูเหมือน มันยังไงบ้างมันมัน
เราใช้จริงอะครับเราตรงไหน
เออมันมัน
เราเราทำจริงอย่างนี้ไงเราดูแลตัวเองจริงๆค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าเอาจริงๆมันต้องอยู่ที่วินัยการรับประทานอาหารของตัวเองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเป็นส่วนช่วย support ที่ทำให้แบบว่าทุกอย่างมันไปได้เร็วขึ้น
พี่เก๋ละลูกให้ความสำคัญกับการดูแลหน้าตายังไงบ้าง
เออหนุ่มแต่ละคนยังไงบ้าง
ก็ ถ้าเรื่องหุ่นนะครับผมว่าก็อย่างที่พี่รถเมย์บอกเลยการคุมอาหารการดูแลตัวเองมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆแต่ถ้าเรามีตัวช่วยมันก็ดีกว่ามันก็จะทำให้การคุมคุมหุ่นของเรามันทำได้เร็วขึ้นครับ
ลุกกระโหลก
การเข้าคลินิกเหมือนเป็น cheat code ของชีวิตนะครับ
อ่า
ใช่
ชีสโค้ดอร่อยไหมครับ
เข้าบ่อยแค่ไหนอะอะไรนะครับ
อร่อยไหมครับชีส
โอ้อันนั้นอันนั้น cheese code นะครับ
คนละอันใช่ไหมครับอ๋อโอเค
อันนี้อันนี้ cheat code ที่ใช้ในเกมได้
นี่ นี่นี่นี่แซวนิดนึงคนนี้
แน่
น้องป่านล่ะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกับการดูแลตั่วเอง
ก็ค อนข้างค่อนข้างจำเป็นครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็ด้วยสภาพอากาศมลภาวะ แล้วส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเนี่ยจะวิ่งอีกวิ่งสักอาทิตย์หนึ่งเอาหน้าเริ่มหมองคล้ำแล้วเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นครับ
แต่ทีมดูแลส่วนไหนเป็นพิเศษจ๊ะ
ครับผม
เสียงเสียงเสียงอะไรอ่ะ
ครับก็ของผมว่าการดูแลตัวเองมันก็ต้องควบคู่กับเหมือนถ้าอย่างมีคลินิกเนี่ยก็เป็นตัวช่วยแล้วกันนะครับผมว่าต้องดูแลตัวเองไปด้วยแล้วก็ควบคู่กับคลินิกด้วยก็เป็นตัวช่วยเรื่องลดระยะเวลาไปด้วยครับแต่ก็จริงๆก็ต้องมีวินัยของตัวเองด้วยครับ
สุดท้ายพี่เมย์ฝากยี่สิบกว่าสาขาทั่วประเทศเราอยู่มาตั้งแต่แรกแล้วจะอยู่ต่อไป
ค่ะ ก็ขอบคุณทาง Uranus Clinic มากๆนะคะที่บอกว่ามีโอกาสได้เป็นครอบครัวเดียวกันตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ครบห้าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่หกแล้วนะคะฝากยี่สิบกว่าสาขาของ Uranus ตอนนี้เรียกว่าครอบคลุมเกือบทั่วประเทศละไปภาคไหนจังหวัดไหนก็คือมี Uranus ครบทุกที่เลยไปดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็ผิวหน้ากันได้นะคะ
โอเค ฝากไหมฝากไหมส่วนส่วนตอนนี้เนาะขอบคุณครับ